เรามาเรียนรู้กันเรื่องการเขียนย่อหน้า โดยคุณครูธิดากาญจนะ โรงเรียนบ้านบางขนุน สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการเขียนย่อหน้า นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าการเขียนย่อหน้านั้นเป็นอย่างไร วันนี้คุณครูก็มีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์สนุกๆมาฝาก เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
พี่วิน
อะไรจะให้พาไปเล่นที่ไหนอีกล่ะ
เปล่าละค่ะ แค่รินไม่เข้าใจว่าการเขียนย่อหน้าจะต้องเขียนยังไง
ไม่ยากหรอกน้องรักมา พี่จะอธิบายให้ฟัง การเขียนย่อหน้านั้น ข้อความในหนึ่งย่อหน้าจะต้องเป็นข้อความตอนหนึ่งของเรื่องที่เขียน ถ้าเราเขียนย่อหน้าให้ถูกต้องจะทำให้เรื่องทั้งเรื่องมีความชัดเจน อ่านเข้าใจง่าย ในย่อหน้าหนึ่งหนึ่งประกอบด้วยประโยคใจความสำคัญและประโยคอื่นๆที่ขยายความให้ชัดเจนขึ้น
แล้วเราจะมีวิธีในการเขียนอย่างไรคะ
มีวิธีในการเขียนย่อหน้าที่ดีก็มีดังนี้จ้า เริ่มแรกการเขียนย่อหน้าที่ดีจะมีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียว ประโยคใจความสำคัญจะอยู่ส่วนใดของย่อหน้าใดก็ได้ ส่วนที่มาขยายประโยคสำคัญต้องมีเนื้อความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกัน และข้อความในแต่ละย่อหน้าต้องเรียบเรียงประโยคให้ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันจ้า
อ๋อ รินเข้าใจแล้วค่ะ นั่งงงซะนาน ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆมีวิธีการเขียนย่อหน้าที่ดีอย่างไร แต่ถ้าน้องๆยังคิดไม่ออกเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
เรามาดูตัวอย่างการเขียนย่อหน้ากันนะ ดีแล้วลูก คนเราไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าเราทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแก่เราเสมอ การไปหวังอะไรลมๆแล้งๆ หรือหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะลูก ผลที่เราได้รับย่อมเกิดจากการกระทำทั้งนั้น ถ้าลูกตั้งใจเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนต่างๆ ให้เข้าใจ เวลาสอบลูกก็จะสอบได้ แต่ถ้าลูกมัวไปเล่นหรือทำอย่างอื่น ไม่สนใจบทเรียน ลูกจะสอบได้อย่างไร ข้อสังเกตในตัวอย่างนี้ก็คือ คนเราไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าเราทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแก่เราเสมอ เป็นประโยคใจความสำคัญ ประโยคอื่นเป็นประโยคขยาย ข้อความในย่อหน้าข้างต้นมีเนื้อความเดียวคือ ไม่ให้หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ให้ทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น และมีส่วนขยายความคือให้ตั้งใจเรียนและหมั่นทบทวนบทเรียนจึงจะสอบได้
เป็นไงกันบ้างครับน้องๆ การเขียนย่อหน้าไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ส่วนในครั้งหน้านั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันอีก โปรดติดตามกันนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อน
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การเขียนย่อหน้านักเรียนเข้าใจกันบ้างไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ